สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ที่ใฝ่ธรรมทุกทุกท่าน เข้าสู่ในรายการสาระธรรม สาระชีวิตและก็สาระบันเทิง พบกันทางหน้าจอโทรศัพท์ของท่าน รับฟังกันได้ ซึ่งเป็นรายการที่นำเสนอ ในการสนทนาธรรม ให้กับท่านผู้ที่ติดตามรับชมกันเกือบจะทุกวัน วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องราวของธรรมะ คือธรรมชาติ และ ธรรมะเหนือธรรมชาติ มันต่างกันอย่างไร นะ เอาละครับเราก็มาคุยกัน มาพูดกันมาสนทนาธรรมกันอีก ซึ่ง ไม่มีอะไรนะที่จะดีและที่จะน่าศึกษาไปกว่าธรรมะอีกแล้ว ความหมายของผมนะ ผมถือว่า ทุกท่าน ที่ใฝ่ธรรม ชอบศึกษาธรรม ชอบประพฤติและก็ปฏิบัติธรรม สุดท้าย ผู้ที่ใฝ่ฝัน ฝักใฝ่ และใส่ใจในเรื่องของธรรมะ คุณก็จะได้รับสิ่งดีมีประโยชน์และก็เจริญในตัวของท่านเองนั่นแหละครับ ไม่ใช่ได้ตัวใคร ตัวใครชอบอะไร ตัวคนนั้นก็จะได้สิ่งนั้นออกไปครับ นี่เป็นเรื่องของธรรมชาติ ที่มันเป็นไปอย่างนั้นจริงๆมันเป็นสัจจะนะครับ ทีนี้ก็มาถึงเรื่องราวของธรรมะ คือธรรมชาติ และธรรมะ ที่เหนือธรรมชาติ มันต่างกันแบบไหน และมันจะมีทั้งสองสภาพหรือเปล่า นะ ไอ้ยาเทโมอยู่แล้วตะไปเลยตาไอ้ รถดูรถไฟฟ้ามาเลยดู อย่างเจ้าจ้าอยู่ตา ไปเลยเลยครับไม่ก็ไม่ต้องรีรอช้า ท่านผู้ที่ใฝ่ธรรมทุกๆท่านทุกๆที่ ทั้งที่ชมในจอโทรศัพท์ทั้งที่ฟังทางวิทยุก็ตาม ผมเชื่อและก็เข้าใจ ด้วยการมองเห็นด้วยตา ไม่ว่าจะเป็นการกระทำของมนุษย์ทั้งหลายที่เกิดขึ้น เราเห็นได้ชัดว่า มนุษย์ทุกคน ล้วนซึ่งต่างคนต่างก็มีสิ่งต่างๆกันออกไป บางคนก็มีกิเลสนะบางคนก็มีกิเลสน้อยบางคนก็มีกิเลสบาง บางคนก็ไม่มีกิเลสเลย นี่ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ นะ ที่มนุษย์ทุกคนมันก็ไม่ต่างกัน โทษทีครับมนุษย์ทุกคนมันต้องต่างกัน นะ อย่างผมเมื่อก่อน ตอนที่เป็นหนุ่มๆกิเลส ไอ้มึงกูรู้ดีไอ้บอกตอนหนุ่มๆไม่ใช่ตอนหนุ่มๆตอนหนุ่มๆครับเออตอนหนุ่มๆมาแหละ มึงกี่โมเล่นดนตรีเป็นตั้งแต่เด็กๆหนุ่มๆเล่นดนตรีจังหวะจังหวะเล่นในห้องเรียนเด็กสาวๆจบจังหวะ มันเป็นเรื่องจริงนะครับ ที่เด็ก เด็กก็ชอบกันนะเพราะว่าเฮ้ยเป็นเพื่อนกันนะ ทุกวันนี้เลยยังมีเพื่อนในโรงเรียนเต็มหลายรุ่นเลยผม นะ เพราะว่าทำไมหลายรุ่นรู้ไหมครับ เรียนที่นี่ปีหนึ่งเดี๋ยวไปเรียนที่นู่นปีหนึ่งเดี๋ยวไปเรียนที่นี่ปีหนึ่งกว่าจะจบโอ้โห ปาไปหลายรุ่นมากเลย เวลาเลี้ยงรุ่นเนี่ย ไปไม่ทัน ยิ่งผมอยู่ในวงการบันเทิงด้วยแล้วไปต่างจังหวัดโน้นไปต่างจังหวัดนี้นะพาทีมงานคอนเสิร์ตไป แสดง เพื่อให้ พี่น้องประชาชนได้มีความสุข นะครับ ผมก็อยู่ในวงการบันเทิงอยู่ อยู่แต่กาย แต่ใจไม่เคยทิ้งธรรมะเลย เพราะธรรมะอยู่กับตัวผมทุกนาที ทุกเวลา ตลอด จนกว่าชีวิตจะหาไม่แหละครับ โอ้ยตายแม่เอ้ยแม่ ไอ้ได้เดินกับตักดอกเจ้าร้าวเลยแม่เอ้ยทำพอได้ท่านผู้ขวางเออท่านผู้ชมเออ อย่าไปทำเรือกับมันในพึงบุญนี้อย่าไปเตะเกลือกับมันนะอย่าไปแต่ลุงมันล้างวันบ้าแต่โอ่งผมไม่เจ้าพุทธกับผม คนไม่ชอบก็ผมไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไรใครไม่ชอบก็ มันต้องมีคนเราจะมีแต่ให้คนรักอย่างเดียวเลยหรือมันเป็นไปไม่ได้ เออเอาตะ เอาแล้วครับตอนนี้ผมจะไปเข้าเรื่องแล้ว จะไม่พูดทะเลนมากแล้ว นะครับ ผมจะเอาตัวอย่าง นะที่ผมพูดมาตะกี้ว่าผมเนี่ยเมื่อก่อนมีกิเลสหนามาก กิเลสหมาทุกทุกเรื่องเลยครับ นะ ทั้งทั้งที่ตัวเองลำบาก เป็นคนเกิดมาจนทีหนึ่งแล้วยังไม่รู้ตัวเองเลย ยังจะเที่ยวบ้ายังจะเที่ยวเหยยังจะเที่ยวระเหยอะไรก็ไม่รู้ จนก็ไม่รู้จักเจียมตัว ไอ้พึ่งบุญน่ะ พึ่งบุญก็วีรพันธ์นั่นแหละ คนเรานะครับ ในเมื่อยังไม่ได้รับรู้เรื่องราวความเป็นจริงและก็เป็นสัจธรรม นะ ตอนเป็นหนุ่มด้วยแล้วมันก็ยิ่งไม่รู้อะไรเลยครับท่านผู้ฟังครับ ผมก็ยอมรับว่าผมก็เป็นคนชั่ว ในระดับหนึ่ง เมื่อตอนหนุ่มๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมอยากเป็นคนดี เลยสะสมประสบการณ์ในเรื่องของธรรมะ เมื่อเกือบจะสามสิบปีแล้วนะครับ ทีนี้นะ หลังจากนั้นไปแล้วนะหลังจากนั้นคือคือคิดว่าหลายหลายคนคงรู้ ผมบ้างแล้ว ผมจะบอกอยู่เสมอว่า ผมเป็น คนที่ชั่วนะไม่ใช่คนดีนะแต่ตอนนี้กำลังจะเป็นคนดีนะ และเป็นคนดีมานานแล้วนะ นะครับตั้งแต่เริ่มฝึกหัดปฏิบัติธรรมนั่นแหละ ค่อยๆดีมาทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย นะครับถึงวันนี้ เราเข้าใจเรารู้ นะเราจึงนำ ชีวิตของตัวเองประสบการณ์ของตัวเองและประสบการณ์ของคนอื่น นำมาพูดมาคุย ทุกอย่างที่ผมคุยทุกอย่างที่ผมสนทนากับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน ผมได้ผ่านสิ่งนั้นมาแล้วครับ พูดถึงเรื่องกิเลสนะครับ กิเลสทุกคนมีหมด ถ้าเป็นกิเลสในเรื่องของธรรมะ ที่เป็นธรรมชาติ เพราะว่าคำนี้ใครๆก็รู้จักนะธรรมะคือธรรมชาติ เป็นคำที่ พูดกันเนืองๆและเป็นคำหนึ่งที่ท่านพุทธทาสได้พูดกันเอาไว้ด้วย ซึ่งมันก็ไม่ผิดเลยครับถูกต้องธรรมะคือธรรมชาติ นะถูกต้องครับ ธรรมชาติคืออะไรธรรมชาติของมนุษย์คือ การอยากเสพกาม การอยากเสพเมถุน การอยากเสพสิ่งของต่างๆ ที่เห็นทางอายตนะภายในแล้วไปกระทบกับอายตนะภายนอก ตาลุกวาวอยากที่จะเสพสิ่งเหล่านั้น สิ่งเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นอะไร เมื่อมันเห็นและมันปะเข้าไปแล้ว มันอยากเสพทุกอย่าง ของสวยๆของงามๆของดีๆไม่ว่าจะเป็นรถ จะเป็นรถจะเป็นของใช้จะเป็นบ้านจะเป็นเงินจะเป็นทองจะเป็นเพชรจะเป็นพลอย ใครๆก็มีกิเลสอยากที่จะได้มันมาเป็นของตัวเอง ใช่ไหมครับนี่คือธรรมชาติ นี่คือธรรมชาติเลยครับ ไม่ได้ผิดธรรมชาติเลย มนุษย์ก็ต้องมีกิเลส ที่จะต้องอยากได้ อยากโน่นอยากนี่อยากทุกอย่างที่เห็นแล้วมัน อดใจไว้ไม่ไหวนะครับ ต้องยอมรับ ผมก็เคยผ่านแบบนี้มาแล้วเหมือนกัน และผมคิดว่าท่านที่ฟังในวิทยุอยู่หรือว่าฟังหรือว่าดูทางโทรศัพท์ พึ่งบุญทีวีอยู่ก็คงจะเข้าใจว่า เราทุกคนเคยมีกิเลส แล้วทุกวันนี้คนที่มีกิเลสหนาตึ๊บๆก็ยังมีอยู่นะ คนที่มีกิเลสค่อยๆเริ่มที่จะบางขึ้นก็มีนะ ครับ เอาตัวอย่างมาพูดกันนิดหนึ่งว่า ธรรมะคือธรรมชาติ อย่างไร ธรรมชาติบอกว่ามนุษย์ทุกคน นะ ในเมื่ออยากได้ ของที่ดีๆสวยๆงามๆราคาแพงๆ ก็อยากได้ ก็จะหาวิธีต่างๆวิธีนั้นจะดีจะยังไงจะชั่ว ดีไม่ค่อยมีแล้วส่วนมากจะชั่วหาวิธีชั่วๆ ให้ได้มาเพื่อที่ต้องการจะเสพ นะ ต้องการอยากได้ทองไม่มีไม่มีเงินซื้อทองก็ไปทำอะไรก็แล้วแต่ให้ได้มีเงินมาซื้อทองอยากเสพนี่ ก็ไม่ว่ากันก็คือธรรมชาติไง เห็นไหมเวลา อยากได้ บ้าน ไม่มีเงินที่จะสร้างบ้านกู้ธนาคาร อ่ะ ก็อยากได้ไงก็เอาไปสิ คือดีใจไงพอเราได้คือเราพอเราได้เสพ ได้สิ่งที่เราต้องการแล้วอ่ะ คือมันอยากและมันได้ มันก็สะสมจนจนได้มันแหม นะ สะสมในที่นี้คือสะสมสิ่งที่ไม่ดีไปเอา สิ่งอะไรต้องการเนี่ยเอาพูดง่ายเอาไปเอาเงินมาจากไหนก็ไม่รู้และเอามา ใช้จ่ายในสิ่งที่ตนเองจะเสพ เสพอยากได้บ้าน ให้มีบ้านขึ้นมา อยากมีเพชรอยากมีทองก็ให้พอทองมีขึ้นมาแต่เงินที่ได้มาเนี่ยเอาไป ใช้เนี่ยไม่รู้เงินจากไหนก็ไม่รู้ แต่ทีหลัง เวลาเวรกรรมมันตามมา อย่าเที่ยวโวกเวกโวยวายนะครับ เอาให้ชัดขึ้นต่อไปนะครับ ถ้าหากว่า ธรรมชาติ คือธรรมะธรรมะคือธรรมชาติ ยกตัวอย่าง ถ้าเรา ป่วย ไม่สบาย แน่นอนครับจิตใจก็อยากจะไปหาหมอไปพบแพทย์หรือไปเอายามากินมาทาน นี่มันเป็นก็ก็เป็นธรรมชาติอีกนะ คนเราก็ต้องไป ไปแก้ให้ตัวเองได้หายจากความเจ็บความไข้ความป่วย นะครับ หรือแม้กระทั่ง จะฉี่จะเยี่ยวจะขี้ นะครับ ก็ธรรมชาติ ก็คือธรรมะคือใครบ้างที่เจ็บขี้ แล้วไม่อยากขี้ ใครบ้างที่เจ็บเยี่ยวแล้วไม่อยากเยี่ยว ไม่ได้หรอกครับ ธรรมชาติบอกแล้วถ้าคุณเจ็บ เจ็บขี้ก็คุณต้องไปขี้ซะ ไม่งั้นถ้าคุณไม่ไปขี้ก็คุณมันทุกข์อะสิ ใช่ไหมก็ธรรมชาติบอกว่าถ้าเจ็บขี้ก็ไปขี้ซะ เจ็บเยี่ยวคุณก็ไปเยี่ยวซะ นั่นก็ธรรมชาติอีก นะครับ ทีนี้ให้ชัดลงไปอีกนะ ธรรมชาติบอกว่ามนุษย์ มีทั้ง ผู้หญิงและก็ผู้ชาย ทีนี้มนุษย์ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยเกิดมาก็เพื่อที่จะสร้างสรรค์โลก ใช่ไหมธรรมชาติให้มนุษย์เกิดมาเพื่อสร้างสรรค์ เพื่อมาทำ กรรมที่สร้างสรรค์ ให้เกิดแก่ให้เกิดขึ้นแก่โลก และที่แน่ๆก็คือธรรมชาติให้เพศหญิงเพศชายมาเพื่อที่จะ ผสม นะสืบพันธุ์ ให้ได้มีลูกมีหลาน เป็นมีญาติ วงตระกูล นั่นก็คือธรรมชาติ เช่นกัน เราไม่สามารถที่จะแหกกฎธรรมชาติได้ ท่านพุทธทาสภิกขุ ท่านพูดถูกมากเลยนะครับ ทีนี้ผมจะ ข้ามไปที่ธรรมะที่ว่าเหนือธรรมชาติ มันเป็นอย่างไร ธรรมะที่เหนือธรรมชาติ จริงๆแล้วถ้าพูดกันให้จริงๆเลยนะ พูดกันเอาแบบเอาจริงเอาจัดสัจธรรมเลย นะ ไม่ว่าจะข้างไหนผิดข้างไหนถูกผมไม่รู้แต่รู้ว่าถ้าพูดความจริงมันจะเป็นอย่างไร นะ ความจริงคืออะไรอ่ะความจริงคือ คนที่อยู่ และคนที่เข้าใจว่าธรรมะคือธรรมชาติ ก็ไม่ใช่ว่าผิด นะก็ไม่ใช่ว่าผิดนะถูก แต่สำหรับ คำที่ว่าธรรมะเหนือธรรมชาติก็ไม่ใช่ผิดนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านลองพิจารณาดู คำว่า ธรรมะคือสิ่งที่เหนือธรรมชาติ อันนี้ไม่ได้โอเวอร์ อันนี้เป็นเรื่องสัจธรรมเป็นเรื่องจริงเหมือนกันกับ คำว่าธรรมชาติ กับกับคำว่าธรรมะคือธรรมชาติ แต่คำนี้คำว่าธรรมะคือเหนือธรรมชาติ เอาตัวอย่างเมื่อตะกี้เลยครับ ที่มีผู้หญิง และผู้ชาย เกิดมาเพื่อสร้างสรรค์จรรโลงโลก ให้กระทำกรรมที่ดีขึ้นแก่โลกแก่สังคม แก่ครอบครัว แก่มวลมนุษยชาติทั้งโลกนี้ ทีนี้ คนเราในเมื่อเราทำตามธรรมชาติ นะ ฟังตรงนี้ให้ช้าๆนะครับผมจะพูดช้าๆคนเราเมื่อทำอะไรตามธรรมชาติ นะครับ เช่นว่าตัวอย่างเมื่อกี้ว่าผู้หญิงเกิดมา และผู้ชายเกิดมาเพื่อที่จะสร้างสรรค์จรรโลงโลก และในขณะเดียวกัน ธรรมชาติให้มาเพื่อที่จะ สืบพันธุ์ ให้มีลูกมีหลาน เป็น ญาติวงตระกูลต่อต่อไป เพื่อให้ มนุษย์เนี่ยที่เติบโตและมีมากขึ้น ให้เกิดจรรโลงโลกให้เกิดสร้างสังคมให้ดีขึ้น วิธีหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันนั้น คนมากเท่าไหร่คนมากเท่าไหร่ ความทุกข์ยิ่งถมทวีมากขึ้น ความย่ำยีโลกก็ยิ่งมากขึ้น การทำร้ายโลกก็ยิ่งมากขึ้น มันจำเป็นนะครับ จำเป็นที่จะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งมา เตือนมาสติ นะมาสะกิด ให้รู้ว่ามนุษย์ ควรทำอะไร ให้เหนือโลกบ้าง มนุษย์ควรจะทำบางสิ่งบางอย่าง ให้เหนือโลกบ้าง เช่นว่า ผู้หญิงผู้ชายจำเป็นทุกคู่ไหม ที่จะต้องสืบพันธุ์กันนะ คนยิ่งมาก โลกยิ่งเดือดร้อน คนยิ่งมาก โลกยิ่งเสื่อมทรามเร็ว ทุกวันนี้ สี่สิบห้าองศาขึ้นเข้าไปแล้ว ถ้าเดินทั้งวันเผลอๆสุกไหม้เลยนะครับ ฮิสตรงฮิสโตรกที่เขาว่าเนี่ย ไปหลายคนแล้ว วันนี้ผมจะไปทำรายการเรือไร่พึ่งบุญ ไม่ไหวแล้วครับ ทำไม่ได้ร้อนเกินเหตุผมก็ต้องมานั่งในห้อง เพื่อที่จะมาทำรายการ ส่งไปยังสถานีวิทยุ แล้วก็ส่งไปยังที่หน้าจอโทรศัพท์ของท่าน ถ้ามนุษย์ผู้หญิงและผู้ชาย มาประพฤติมาปฏิบัติ ให้ลดให้ละ อย่าไปเพิ่มกิเลสในทางกาม กามคุณคือการ ที่มีเพศสัมพันธ์กันนะ ครับ ถามว่าถ้าเราฝืนธรรมชาติ เพราะธรรมชาติบอกว่า ผู้หญิงกับผู้ชายต้องสืบพันธุ์กันนะ ไม่งั้นไม่ได้เดี๋ยว คนจะ ในโลกจะไม่มี นั้นต้องสืบพันธุ์กันให้คนมากขึ้นเรื่อยๆให้มนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้ามีใครที่ เข้าใจ ธรรมะแบบธรรมะที่เหนือธรรมชาติ โดยที่ ผู้หญิงกับผู้ชายเอาละรู้ละ ว่าธรรมชาติได้มาสืบพันธุ์แต่ถ้าเราฝืนธรรมชาติ ให้เหนือธรรมชาติไปเลยคือ เราไม่สืบพันธุ์ก็ได้มันไม่ตายแน่นอนครับ ผมว่าไม่ผมไม่เคยเห็นว่าใครที่ไม่ได้สืบพันธุ์แล้วไม่ตายอ่ะ อ่ะโทษทีใครที่ไม่ได้สืบพันธุ์แล้วตายมีผมไม่ยังไม่เคยเห็นเลยครับ ยังไม่ได้สืบพันธุ์แล้ว ตายอ่ะต้องตายอ่ะ มันเคยมีปรากฏที่ไหนบ้าง เคยมีตัวอย่างให้เห็นที่ไหนบ้าง ไม่มีครับ พระอริยสงฆ์เจ้า พระอรหันต์เจ้าพระโพธิสัตว์เจ้า จนถึงพระพุทธเจ้า ปฏิบัติธรรม นะตามข้อธรรม ที่พระพุทธเจ้าได้อบรมสั่งสอนไว้ เอาศีลห้าไม่เป็นไรเราก็ยังอยู่กับครอบครัว ศีลแปดเริ่มห่างครอบครัวศีลสิบไปยิ่งยิ่งไปศีลไปเยอะๆครับ ยิ่งปฏิบัติจนสองร้อยยี่สิบเจ็ดวินัยนะ ไอ้นี่คือสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะไม่ใช่ศีลนะมันเป็นวินัยของพระวินัยของธรรมนะครับ อย่าเข้าใจผิดบางคนคิดว่าศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อไม่ใช่ศีลนะครับไอ้สองร้อยยี่สิบเจ็ดนั้นมันเป็นวินัยของสงฆ์ นะฮะ ทีนี้เราปฏิบัติได้เพียงศีลแปดศีลสิบเนี่ย หมดแล้วซึ่งการเสพกาม ฉัน ผู้หญิงและผู้ชาย ถ้าเราสามารถฝืนธรรมชาติ ไม่ตายแน่ครับ ถ้าไม่ได้สืบพันธุ์เราไม่ตายและเราจะอยู่อย่างสบาย ไม่ว่าจะด้านกำลังด้านแรงด้านความคิดสมอง นะ คนที่สืบพันธุ์เยอะๆนะนะครับ ร่างกายไม่ดีสมองไม่ดีสมองเสื่อมสมองมัน ฟุ้งกระจายมันมันความคิดมันตื้อและ และผมไม่อยากจะพูดให้มันมากกว่านี้นี่เรากำลังพูดความจริงอยู่นะเราไม่ได้พูดเรื่องที่ว่าหยาบช้านะ ผมไม่ได้พูดเรื่องหยาบช้าแต่ผมกำลัง พูดสนทนากับท่านผู้ชมทางจอโทรศัพท์กับท่านผู้ฟังทางวิทยุ คือพูดความจริงพูดสัจธรรม ที่มันเป็นจริง ให้ได้รู้แยกชัดกันไปเลยว่าธรรมะคือธรรมชาติมันก็มี แต่ธรรมะที่เหนือธรรมชาติ ก็มีเหมือนกัน ที่จริงมันมีตัวอย่างหลายตัวอย่างแต่ผมยกตัวอย่างนี้มาเพราะว่ามันชัดนะครับ ที่ว่าผู้หญิงกับผู้ชายไม่สืบพันธุ์แล้วอยู่ได้ไหมบนโลกใบนี้ อยู่ได้ครับ พระอริยสงฆ์เจ้า พระอรหันต์ พระพุทธเจ้า หรือว่าใครก็ตาม แม้แต่ฆราวาสที่ปฏิบัติได้แล้ว มีอยู่เยอะเหมือนกันในประเทศเรานี่แหละ คนที่อยู่ได้โดยไม่ต้องสืบพันธุ์ อยู่ได้โดยไม่ต้องการเสพกามไม่ต้องสืบพันธุ์และอยู่ได้ชีวิตสบายด้วย มีเยอะแยะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมสามารถพูดได้ว่า ธรรมชาติ มันก็คือธรรมะเหมือนกันถูกต้องไม่ผิด นะครับแต่ว่า ธรรมะ ที่เหนือธรรมชาติมันก็มีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มี ทีนี้ ท่านที่ฟังทางวิทยุหรือท่านที่ฟัง และดูทางโทรศัพท์ พึ่งบุญทีวี ลองไปไตร่ตรอง ผมไม่ได้เป็นผู้ผมไม่ตอบนะ ผมไม่อาจจะสรุปและงานนี้ผมไม่สรุปผมอยากให้ท่านผู้ที่ฟังผู้ที่ชมได้ไปสรุปเอาเองว่าที่จริงแล้วที่ผมพูดเนี่ย มันเป็นเรื่องเหลวไหล หรือมันเป็นเรื่องของสัจธรรม เป็นเรื่องที่เราจะต้องขัดเกลามวลมนุษย์ให้เกิดเป็นมนุษย์ที่ มีความสะอาด นะทั้งทางใจทางกายทางสมอง นะ เพื่อที่จะ ไม่ให้เกิดทุกข์ คนเราถ้าหมดกาม ไม่ว่ากามอะไรนะเพราะว่ากามนี่มันหลายอย่างไง คนเราถ้าหมดกาม มันก็หมดกิเลสถ้าหมดกิเลสแล้ว คนเราจะมีแต่ความเบาสบาย จะทำงานจะทำการ กามไม่มีมาร้อยรัดตัวเรา ถึงแม้เราจะอยู่ในแบบฆราวาส เราก็สามารถที่จะเป็น มนุษย์ที่เป็นอริยสงฆ์ มนุษย์ที่เป็นโสดาบัน มนุษย์ที่เป็นสกิทาคามีมนุษย์ที่เป็นอนาคามีก็ไม่ได้ก็ได้ครับ ได้ นะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องบวชเป็นพระ อยู่ทั้งทรงผมแบบมีผมดำนี่แหละ แต่ว่าผมเดี๋ยวนี้ไม่ดำแล้ว คนไทยผมชักแดงๆส้มๆเขียวๆอะไรไปนู่นแล้ว ไปตามเพื่อนเนาะ อย่าตามเพื่อนได้มากนะ แฟชั่นอ่ะเพลาๆหน่อยนะครับ แต่งตัวง่ายๆสบายๆ นะ ผ้าเพื่ออะไรอย่าเสื้อมากกันนะ อะไรที่มันเป็นกามอ่ะ ลดลดซะบ้าง นะครับ นะ ทีนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าผมจะไม่สรุปเรื่องธรรมะคือธรรมชาติและธรรมะเหนือธรรมชาติ ผมให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้ไปสรุปเอาเองนะครับ แล้วค่อยคอมเมนต์มาที่ผมก็ได้ นะครับ นะ ผมถือว่าวันนี้ นะ ในช่วงเวลาของพึ่งบุญทีวี ในรายการสาระธรรมสาระชีวิตและสาระบันเทิง คงจะมีอะไรที่ ฟังแล้วมีประโยชน์บ้าง ขอให้มีประโยชน์เถอะนะครับ ถ้ามีประโยชน์แล้วก็เอาไป บอกบอกต่อกันไป นะไอ้นี่ผมไม่ได้มาสอน ผมเพียงแต่มาพูดมาคุยมาสนทนากัน ใครที่คิดว่าเออใช้ได้เว้ยเอาไปทำดีกว่าขอบคุณมากครับ บางคนก็คอมเมนต์มาเหมือนกันนะ ก็อยากจะคล้ายๆว่าอยากจะปฏิบัติธรรม คนที่อยากปฏิบัติธรรมนะคนที่อยากจะ อยากจะเป็น คนที่ความสะอาดนะ แค่คิดคนก็มีความสุขแล้วผมว่า นะจริงไหมล่ะ แค่คิดว่าเราอยากจะเป็นนักปฏิบัติธรรม แต่อยู่ในรูปแบบฆราวาสนี่แหละ เพราะจะมีประโยชน์มาก คือถ้าเราปฏิบัติธรรมแล้วเราอยู่ในฆราวาสแบบนี้ แบบผมเราสามารถยังทำประโยชน์ให้ประเทศชาติบ้านเมืองได้ ไม่จำเป็นต้องบวชเป็นพระ ก็ได้ เพราะว่าเรื่องของการประพฤติปฏิบัติธรรมนี้จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าให้เกิดแก่มนุษย์ที่เป็นฆราวาสด้วยซ้ำไปนะ เพราะที่เกิดเรื่องกันทุกวันนี้ก็เพราะมนุษย์ ใช่ไหมครับ ก็เพราะคน นะ ส่วนเรื่องที่ห่มผ้าพระไม่ต้องพูดกันค่อยคุยกัน คนนี่แหละทุกวันนี้ที่สังคมเสื่อมทรามที่สังคมเสียหายที่ ที่ทะเลาะเบาะแว้งยิงกันอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดเลยมันมีแต่เรื่องราวโศกเศร้าแล้วก็ ยอดย่ำแย่สิ้นดี ในสังคม แทบไม่ต้องบอก ตื่นขึ้นมาเปิดโทรศัพท์รู้แล้ว มีแต่ข่าวร้าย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 หมดเลย เพราะคนชอบฟังข่าวร้าย ส่วนมาการมาปฏิบัติธรรมและพูดธรรมะหรือสนทนาธรรมะคนเขาไม่ก็ฟังนี่ผมก็รู้ดี เราทำด้วยความที่เรา อุตส่าห์ประพฤติมาสามสิบปีนะ เราอุตส่าห์สะสมสิ่งดีมาเยอะ เราทำเราไม่ได้เราไม่ได้อะไรเราไม่ได้ตังเราไม่ได้อะไรเรามีแต่ คือคือได้ได้ผมได้บุญ ในฐานะที่ผมมาพูด นะมาสนทนามาบรรยายเนี่ยผมก็ได้บุญ และผมก็ได้ เขาเรียกว่าได้ซึมซับซาบตัวเองด้วย เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าตรัสไง คนเรานะถ้าหากว่าสนทนาธรรม พูดธรรม เทศนาธรรมบรรยายธรรม หรือแม้แต่การฟังธรรมเนี่ย สามารถ นิพพานได้ เพราะฉะนั้นใครก็ตาม นะที่อยากจะอยู่ในแบบนักปฏิบัติธรรม นักปฏิบัติธรรมแบบพึ่งบุญนี่ไม่ต้องไป แต่งชุดขาวไปนั่งที่สำนักไหนนะครับ อยู่กับบ้านอยู่กับที่ทำงานอยู่กับลูกกับเมียอยู่กับครอบครัว ปกติ แต่เราเป็นนักปฏิบัติธรรมเพราะพระเจ้าสอนให้ คนเรานี่แหละ ให้อยู่ในธรรมะส่วนพระที่อยู่ในวัดเขาก็อยู่ในธรรมะอยู่แล้ว ส่วนที่พระจะนอกรีดนอกรอยนั้นก็เราไม่พูดไม่พูดถึงนะ นะพระที่อยู่ในวัดส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นพระที่อยู่ในธรรมอยู่แล้ว แต่ฆราวาสเนี่ยจะต้องเจอผัสสะโน้นบ้างเจอผัสสะนี้บ้างเจออายตนะภายนอกแบบนู้นบ้างเจอสิ่งร้าวแบบนี้บ้างเจอสิ่งล่อตาล่อใจมันเยอะไปซะหมดเลยเพราะฉะนั้น ฆราวาสแบบเราเราแบบผมผมแบบท่านท่านนี่แหละครับ สมควรที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมเพราะว่าไม่ได้เสียเวลารบกวนการงานของเราเลย มันยิ่งเพิ่มหน้าที่การงานให้ดีขึ้นเสียด้วยซ้ำถ้าเราเป็นนักปฏิบัติธรรม เชื่อไหมล่ะผมทำมาแล้ว ได้ทั้งงานที่ปราณีต ได้ทั้งงานที่มีประสิทธิภาพ และได้ทั้งประโยชน์ตัวเองได้ทั้งประโยชน์ผู้อื่น ครบไหม มันดีนะครับ เอาละนะครับวันนี้ผมก็ ขอว่าเวลา มันจะเกินยี่สิบห้านาทีไปแล้วนะครับเดี๋ยวเวลาไปเปิดในสถานีวิทยุเขาจะตัดออกไป เอาละครับวันนี้ขอให้ท่าน ผู้ที่ใฝ่ธรรมทั้งหลาย นะที่ฟังรายการสาระธรรมสาระชีวิตสาระบันเทิง ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขปฏิบัติดีและก็ปฏิบัติดีไปตลอดจนกว่าชีวิตจะหาไม่เราไปกันพร้อมๆกันในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ สวัสดีครับ